พี่ว่าไฟ Amaran เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ สอง อย่าง ที่เราจะนำเสนอด้วยกับการถ่าย long take แบบต่อเนื่องเลย ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ซีน เราจะจัดฉากแต่ละฉากเนี่ยให้แตกต่างกัน ให้เห็นว่าเขาสามารถจัดไฟได้หลายแบบ จุดเด่นแรกที่บอกเนี่ยก็คือเขาสามารถใช้ในโหมด ซี ซี ที แล้วก็ อาร์ จี บี ได้ และอย่างที่ สอง คือเขาสามารถ set up ไฟได้เร็วมากด้วยกับแอป Stardust Link ที่ปรับบนมือถือเครื่องเดียวได้เลย อย่างฉากแรกเนี่ยจะเป็นการถ่ายรีวิวหรือพูดมองกล้อง เราจะใช้ตัวไฟหลัก สามร้อย ซี เนี่ยเป็น key light เปิดในโหมด ซี ซี ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี จะตั้งเป็น rim light ไว้ด้านหลังนะ แล้วก็น่าจะใส่แค่ reflector เป็นแสงแข็งย้อนเข้ามา ทีนี้เนี่ยซีนที่ สอง เราก็จะค่อยๆ move กล้องออกมา ในระหว่างที่ move ไปซีนสองเนี่ยเราก็จะต้องเลี้ยงเฟรมด้วยนะครับตากล้องเพื่อให้เห็นว่าทีมงานของเราเนี่ยยกย้ายไฟจากซีนที่ หนึ่ง มาจริงๆ เพื่อวางณจุด B หรือซีนที่ สอง ผลลัพธ์ของซีนที่สองเนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบ เอ็ม วี เพลงหรือถ่าย role play นะบรรยากาศจะเหมือนอยู่ในปาร์ตี้ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะมีแสงหลักเป็น key light ส่วนไฟอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะโชว์อีกฟังก์ชันหนึ่งในโหมด อาร์ จี บี ต่อมาซีนที่สามเนี่ยเราก็ค่อยๆ move มาอีกซีนหนึ่งตรงนี้จะเป็นการจัดไฟอีกแบบหนึ่งและจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง Portrait แบบ High Contrast เราจะใช้ไฟแค่ตัวเดียววางในมุม top นะครับส่องลงมา แล้วก็ใส่แค่ reflector เพื่อให้ได้แสงแข็ง ทีนี้เนี่ยเราจะเล่นเอฟเฟกต์ควันด้วย ลองนึกภาพดูนะตอนที่ไฟแสงแข็งส่องริ้วลงมาด้านล่าง แล้วมีควันลอยพุ่งขึ้นมาเนี่ยควันจะเห็นได้ชัดเลยในแสงแข็ง อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งในการจัดแสงเพื่อถ่ายรูป แล้วเราก็จะเห็นแสงและเงาที่ค่อนข้างชัดเจน จากนั้นเนี่ยก็เป็นซีนที่สี่เราก็จะ move มาเหมือนเดิมมาซีนสุดท้าย ตรงนี้เราจะจำลองการถ่ายภาพสินค้า ซึ่งไฟ Amaran หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี กับ สามร้อย ซี เนี่ยกำลังไฟค่อนข้างสูง พี่ว่าสินค้าที่จะเหมาะในการใช้ในการถ่ายเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้ขนาดใหญ่ก็ได้ อย่างเช่นกระเป๋าเดินทางหรือตุ๊กตาหมีใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราสามารถนำมาใช้เป็น prop เพื่อวางถ่ายสินค้าเลย เราจะได้เห็นผลลัพธ์โอเคครับ การถ่าย long take เนี่ยเราต้องอาศัยทักษะการทำงานเป็นทีมที่สูงมาก ต้องสามัคคีกันมากๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้ให้คล่องมือ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมสามารถทำงานได้สะดวก ทุกคนพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
มา เฮ้